ดิฉันเนี่ยเมียวลาดิมีร์ปูติน วลาดิเมียร์ปูติน เนาะดิฉันเนี่ยเมียวลาดิมีร์ปูติน วลาดิเมียร์ปูตินกันเนี้ยดิฉันเนี่ยจะบอกให้นะว่ากองทัพเราเนี่ยกำลังนะกองทัพเราเนี่ยนะกำลังจะบุกยูเครนนะ บอกเลยว่าต้องการความช่วยเหลือจากคุณให้คุณเนี่ยนะคะ CF จาเมล่าซะดีๆทั้ง3กลิ่นจะเอากลิ่นไหนก็ได้สักกลิ่นหนึ่งนะคะเมื่อเรารบชนะแล้วเราจะรีบส่งของให้ค่ะ